สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับ เป็นรายการที่มีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อยนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ เซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ กับเจ้าด้านหลังของเจ้า Alphard SC นะครับ ตัวท็อปสุดๆเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะ ภายในเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วสีพิเศษจริงๆ คือสีเทานะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะฮะรายการนี้บอกอยู่แล้วนะฮะ รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยปี 16 รถไม่ต้องถามว่าสวยไหมสวยจัด ไม่ต้องถามว่าน้อยไหม 20,000 หลักร้อยกิโล โอ้โห ฟังแล้วผมบอกเลยทุกท่านเล้าใจอยู่แล้ว ผมเปิดประเด็นแบบนี้ก่อนนะครับ ให้ทุกท่านได้รู้ก่อนเลยนะครับ รถครอบครัวแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ ในมวลรวมทั้งหมดนะครับ ของประเทศไทย จะมีสวยๆแบบนี้ไม่เกิน 5% ทำไมล่ะฮะ ทุกคนต้องตั้งคำถามอยู่แล้วว่าทำไมมีแค่นี้ รถครอบครัวเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเป็นรถที่วิ่งเยอะ อยู่แล้วนะเพราะใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วใช้งานได้จริง ผู้หญิงก็ขับได้ เราผมเป็นเจ้าของเป็นผู้ชายก็ขับได้ หรือคนรถก็ขับได้ กลายเป็นรถที่ใช้ประจำวันทุกๆวัน ข้อที่1ไม่เยอะไปแล้วนะครับ ข้อที่2นะครับ อย่างที่ผมบอก มีเกิดอุบัติเหตุบ้างนะครับ ข้อที่3กอไม้ไปแล้วอีกคัน จะมาเหลือไม้น้อยๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่า แทบพลิกแผ่นดินหา นะครับ หรืองมเข็มในมหาสมุทรอาจจะเปรียบแบบนั้น มันดูเหมือนเวอร์นะ แต่มันเป็นเรื่องจริง นะครับ ในอาชีพของผมผมรู้ดีนะครับ ในอาชีพของผมผมรู้ดีอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ ไปพบกันเลยนะครับ กับเจ้า Alphard นะฮะ SC ตัวท็อปสีเทา ซึ่งเป็นสีที่หายากมากจริง ๆนะครับ ทุกท่านอยู่รู้อยู่แล้วนะ และสีเทาเนี่ยเป็นสีที่ดูหรูหรานะครับ เป็นสีที่ดูหรูหราแล้วดู จะบอกว่ายังไงฮะ ลงมาจากรถนี่บอกเลยว่าดูมีคลาสแน่นอนนะครับ ทุกท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างที่บอกฮะคันนี้ปี 16 วิ่ง 20,000 หลักร้อยกิโล พาไปชมกันเลยครับ แต่อย่างที่บอกครับ รายการนี้ผ่าอย่างเดียวผ่าอย่างเดียวนะฮะ แต่หลังจากผ่าจะมีชแวบชแวบให้ดูความสวยของรถด้วยนะครับไปเชิญกันเลยครับ เจ้า SC ตัวท็อปนะฮะต้องดูหน้าตาก่อนนะครับ คันนี้เป็นปี 2016 แท้ๆเลยนะครับ โอ้โหเป็นไงฮะสวยไหมครับคันนี้ใครได้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะฮะเอาไว้เป็นตัวอย่างการดูรถนะครับ ที่ใครอยากจะซื้อเอาผ่านนะฮะหรือเวลไฟให้ดูแบบตามที่ผม ผ่าไว้ได้เลยนะครับอ่ะดูเลยฮะดูเลยความสวยของเจ้าตัวรถคันนี้เข้ามาบอกเลยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้แทบไม่มีรอยไม่มีอะไรใดๆเลยนะครับเป็นรถของเพื่อนผมเองนะครับเป็นรถของเพื่อนผมเองผมรู้ประวัติทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันออกป้ายแดงมาจนวันนี้นะครับนะฮะเชิญเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับตามผมเข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวก็จะเป็นผ่าแต่ประวัติคันนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับนะฮะ ผมจะบอกให้ฟังอีกรอบนึงเลยนะครับคันนี้เนี่ย service นะครับ service ถ่ายน้ำมันเครื่องมาตอน 10,000 กิโล ตอน 20,000 กิโลนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์แค่นี้เลยนะครับพอ 20,000 หลักร้อยกิโลหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาเอามาขายผมเลยนี่แหละฮะเอามานำเสิร์ฟกับลูกค้าของ Xhomecar นะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญดูด้านในได้เลยนะครับโอ้โหผมบอกเลยอ่ะดูด้านในกันก่อนครับนิดนึงก่อนนิดนึงก่อนนะครับนิดนึงก่อนความสวยของภายในนะครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับนะฮะคอนโซลเป็นคอนโซลสีดำหนังตัดด้วยนะครับลายไม้สีดำนะครับแล้วก็มีวัสดุเงินเงินตัดขอบนะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหรานะครับดูนะฮะดูเบาะเลยนะครับ นะฮะดูเบาะเหมือนใหม่ป้ายแดงไหมฮะดูเลยนะฮะค่อยๆดูเลยดูแก้มเบาะเหมือนใหม่ป้ายแดงแต่อย่างที่บอกครับรายการเรา ผ่าอย่างเดียวดูครับตามผมมานะฮะตามผมมาเลยนะฮะดูน็อตเลยนะครับโอ้โหนะฮะไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะผมต้องบอกก่อนนะฮะดูน็อตตัวล่างนะฮะไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ นี่ตัวบานพับก็ไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะครับดูตัวนี้เช่นกันนะฮะบานพับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะไม่มีอะไรใดๆเลยนะครับไม่มีการผ่านการทำสีมาเลยนะน็อตไม่มีการไขนะน็อตไม่มีการไขใดๆเลยต้องบอกจริงๆนะครับว่า รถแบบนี้หายากมากๆนะฮะแล้วดูวิธีการดูรถวิธีการผ่าได้เลยนะครับใครจะซื้อรุ่นนี้นะครับไม่ต้องซื้อที่ผมก็ได้แต่ดูวิธีการผ่าไว้ว่าจุดสำคัญสำคัญต้องดูอะไรบ้างนะครับอ่ะ ไปพร้อมกับผมนะฮะดูซีลนะครับซีลจะต้องเดินแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ซีลไม่ได้ใหญ่มากนะฮะนี่นะฮะซีลไม่ได้ใหญ่มากดูเลยนะครับค่อยๆดูไปช้าๆกับผมนะครับดูเลยนะฮะค่อยๆดูไปช้าๆกับผมนี่ฮะ ผมอยากให้ทุกท่านได้จำซีลนี้ไว้นะฮะ นี่นะฮะ ประตูซ้ายซีลแบบนี้ประตูขวาก็ต้องเป็นซีลแบบนี้นะครับนี่นะฮะดูกันไปช้าๆเลย ที่ผมให้ดูช้าๆไม่อะไรทุกท่านจะได้จำได้ทุกท่านจะได้จำได้อ่ะพอต่อมานะฮะเราต้องมาผ่ากันต่อ สติกเกอร์เนี่ยนะฮะมีทั้งหมด5จุดนะครับสติกเกอร์มีทั้งหมด5จุดจุดแรกนะฮะตรงนี้นะครับ1นะฮะจำไว้เลยนะฮะ2นะครับตรงนี้นะฮะ จะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังจะอยู่ด้านนี้นะครับจะอยู่ด้านประตูฝั่งคนนั่งนะครับนะแล้ว3จะเป็นสติกเกอร์ใสๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเห็นนะครับช้าๆเลยนะจะมีสติกเกอร์ใสๆ นะครับ4จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ5จะมีตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นสติกเกอร์ใสๆนะครับแต่ผมบอกไว้นิดนึงนะครับสติกเกอร์แบบนี้ทำไมผมต้องชี้ให้ดู ถ้าภายในนะครับนะภายในเสาแบบนี้ถ้ามีผ่านการทำสีมาหรืออะไรมาสติกเกอร์ ก็อาจจะไม่อยู่หรือบางครั้งอาจจะอยู่แต่จะพ่นสีเกยๆเข้าไปในสติกเกอร์แบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตเลยนะครับเป็นจุดสังเกตนะครับโอ้โห แล้วที่สำคัญรถแบบนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะต้องผ่าให้ลึกนะครับผ่าให้ลึกคืออะไรเราต้องดูความสดของเจ้าตัวรถด้วยไม่ว่าจะเป็นเบาะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นเลยนะครับนะฮะเบาะนี้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะเราจะต้องดูตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่คนจะนั่งเยอะเหมือนกันนะครับนะฮะนี่นะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าอะไรนี่นิดนึงผมจะบอกให้ เวลาเรามีคนรถใช่ไหมคนรถขับด้านนู้นนะ เวลาคนนั่งก็จะนั่งเบาะประจำตัวนี้ซะมาก เบาะตัวนี้เป็นเบาะจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งว่ารถโทรมหรือเปล่าแล้วแต่จุดที่จะบอกได้ มากที่สุดคือเบาะคนนั่งแต่เดี๋ยวเราไปดูกันแต่เวลาการผ่าต้องผ่าให้ลึกอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ ผมต้องบอกก่อนนะฮะรางนี่จำเป็นมากๆต้องดูนะฮะรางจะต้องไม่โทรมนะครับถ้ารถผ่านการใช้งานมาเยอะๆเนี่ยผมต้องบอกเลยนะฮะกับเจ้าตัวนี้เนี่ย รางจะโทรมนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับกับเจ้าน็อตตัวที่เราจะผ่าต่อไปนะตัวบานพับตัวนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมฮะน็อตไม่มีการไขไม่มีการแกะใดๆเลยนะครับนี่นะครับ ดูอีกตัวหนึ่งเราผ่ากันให้ลึกไปหมดเลยนะไม่มีการแกะไม่มีการไขได้เลยการแกะการไขหมายถึงเขาอาจจะถอดออกมาทำสีแต่อย่างนี้คือรถสวยจัดนะครับเราอย่างที่เราบอกรายการนี้รถสวยปีใหม่ไม่น้อยเราต้องเอารถสวยจัดเท่านั้นนะครับที่จะออกอยู่ในรายการนี้นะครับอ่ะและซีลประตูนะครับตรงนี้จะต้องมีซีลด้วยนะครับ นะดูเลยนะนี่นะแต่อาจจะไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะมันติดนะครับโอเค ต่อมาจะต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ1จุดอยู่ตรงด้านนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปผ่ากันต่อไปด้านหลังต่อกันเลยนะเดินตามผมกันไปเลยนะฮะค่อยๆช้าๆผมบอกเลยว่า คือ ดูรายการเราเนี่ยคุณจะต้องได้อะไรนะครับ คุณจะต้องได้อะไรไม่ใช่ได้แต่ว่าจะซื้อรถผมอย่างเดียวแต่ให้คุณดูเป็นความรู้วันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่คุณอาจจะซื้อแต่เราดูเป็นความรู้ไว้ได้นะครับอ่ะต่อไปต่อกันเลยครับไปต่อกันเลยดูด้านหลังดูบ้านท้ายนิดนึงนะครับดูบ้านท้ายนิดนึงนะฮะ บ้านท้ายกับเจ้า Alphard SC นะฮะตัวท็อปสีเทาปี16คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงฮะแล้วเราจะผ่ากันนะฮะเราจะผ่ากันเลยนะครับโอ้โห ต้องบอกก่อนเลยนะ เราผ่ารุนแรงมากผ่าจนเหงื่อหน้าผงหน้าผากผมน้ำเหงื่อไหลแล้วนะแต่ไม่ได้ฮะอย่างที่บอกรายการนี้ผ่าอย่างเดียวไปเลยฮะดูน็อตเลยครับโอ้โหเป็นไงฮะ นี่ครับน็อตไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะครับนี่นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ นี่นะครับเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว R อยู่ ด้านนี้ด้านขวาจะมีสัญลักษณ์ตัว R ถ้าด้านซ้ายเรามองเข้าตัวรถนะครับจะมีสัญลักษณ์ตัว L แล้วมีตาปั๊มแบบนี้นะครับ แล้วเรามาสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับจะต้องมีสติกเกอร์ใสๆอยู่ด้วยนะครับช้าๆไปกับผมเลยนะช้าๆนะฝั่งนี้มีฝั่งนู้นก็ต้อง นะแป๊บนึง ฝั่งนี้มีฝั่งนู้นก็ต้องมีนะครับนะฮะดูเลยครับนี่ครับโอ้โห ผมบอกแล้วนะรถของเราสุดยอดไหมครับอ่ะหลังจากนี้เรามาผ่าซีลกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเดินพาเดินดูรอบเลยนะฮะเอารอบกันแบบช้าๆชัดๆนะรายการเราต้องผ่าจริงๆนะครับเอ้าดูเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะซีลจะต้องเป็นแบบนี้นะครับเดินจะเป็นแบบนี้ช้าๆกล้องไปช้าๆกับผมเลยนะเพราะว่าทุกท่านจะได้ อันนี้จะได้เอาไปรถต้นแบบได้เลยนะครับรถอย่างนี้คือรถต้นแบบได้เลยกับเจ้าตัว30นี้นะครับ มาตรงนี้ต่อมาตรงด้านนี้ต่อเห็นชัดๆนะครับด้านหลังนี่นะฮะจริงๆเนี่ยมันมีตั้งแต่ขอบตรงนี้แล้วแต่ว่ามันมองไม่เห็นมันอยู่ยางมันปิดอยู่นะครับเราจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะดูเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่คือซีลแท้ๆซีลสวยๆจากโรงงานไม่มีการตกไม่มีการแต่งไม่มีการทำสีหรือไม่มีการวาดซีลใหม่ใดๆเลยจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับต้องบอกทุกท่านไว้ก่อนนะฮะเอ้าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะคันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแค่กดเราก็ปิดลงอย่างสบายและสามารถเปิดจากด้านในได้นะครับมาดูต่อคันนี้ด้านนอกไม่ต้องดูนะครับเพราะว่ารถเหมือนใหม่ป้ายแดงจริงๆผมพยายามจะหารอยแล้วก็ไม่มีนะครับ ไปต่อนะครับดูความสวยความงามของเบาะด้านนี้บ้างนะครับ ดูความสวยความงามของเบาะด้านนี้มั่งดูภายในนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเบาะมิกกี้เมาส์ตรงนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่ามีรองน่องสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับเอ๊ะผมเล่นให้ดูนิดนึงดีกว่านะครับในรายการผ่าของเราแล้วเนี่ยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนี่ครับรองน่องจะเป็นแบบนี้นะฮะ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สบายนะฮะสบายเลยอ่ะนี่นะฮะที่กดปุ่มจะอยู่ตรงด้านนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะกดลงก่อนนิดนึง เราพับนอนพับนอนพับนอนนะครับกดตัวนี้ต่อนะฮะพับนอนพับนอน สบายนะฮะ บอกแล้วนะฮะขับก็สบายเป็นคนนั่งก็สบายอันนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับโอเคนิดๆหน่อยๆพอเราผ่าให้ดูตรงนี้ผ่าออปชั่นนิดๆหน่อยๆพอนะครับอ่ะแต่จุดสำคัญอย่างที่ผมบอกครับ ผ่าเลยรถเราต้องผ่านี่นะมาเลยครับนี่ครับปุ๊บนี่ฮะ นี่เลยหัวน็อตไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะครับนี่นะฮะหัวน็อตไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะครับซีลอย่างที่ผมบอกฝั่งซ้ายก็มีฝั่งขวาก็ต้องมีต้องเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นมีสติกเกอร์อันนึงฝั่งนี้ก็มีสติกเกอร์หนึ่งอันนะฮะตรงประตูสไลด์นะครับ อย่างที่ผมบอกเช่นเดียวกันในเสากลางจะต้องมีสติกเกอร์ทั้งหมด5จุด เอาว่าจำไว้เลยนะ5จุดนะครับเริ่มก่อนเลยนะฮะ1นะครับ2อันนี้บอกลมยางนะครับว่าควรจะเติมมันยังไงอะไรยังไงนะครับเอ้า3นะฮะ3เอ๊ะผมแวะไปนิดนึงนี่ครับ4 4เป็นสติกเกอร์ใสที่อยู่ตรงนี้นะครับ5จะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะสติกเกอร์ใสอย่างนี้ให้กล้องออกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะจี้ทั้งหมดนะฮะ คุณจำดีๆนะ5จุดนะครับ นะฮะ1 2 3 4 5นะครับนี่แหละครับ นี่เลยนะฮะดูตามผมเราผ่ากันแบบนี้เลย เอ๊ะผมจะเริ่มผ่าตรงไหนก่อนดีเพราะว่าผมอยากจะผ่าไปช้าๆให้ทุกท่านได้ดูเอาอย่างแรกก่อนแล้วกันจุดสังเกตที่ เป็นจุดที่ต้องบอกก่อนว่า ถ้ารถใช้แล้วรักษาใช้แล้ว เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญนะครับ2จุด นะครับอ่ะผมบอกเลยอ่ะจุดแรกเห็นไหมฮะ สติกเกอร์ยังอยู่เลยสติกเกอร์จากป้ายแดงแบบนี้ยังอยู่เลยคุณคิดว่า ถ้าสติกเกอร์แบบนี้ยังอยู่เนี่ยคุณว่า คนใช้รถรักษาหรือเปล่านะครับอ่ะดูแก้มเบาะฝั่งนี้ครับนี่จุดหนึ่งที่ผมบอกตัวนี้จะเป็นเบาะที่นั่งเยอะที่สุดนะครับแต่นะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยใดๆเลยแล้วให้ดูทั้งเต็มตัวเลยครับนี่นะฮะดูเต็มตัวเลยนี่คือจุดสังเกตจุดที่เราต้องผ่ากันเลยนะครับ จุดที่เราต้องผ่ากันเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะฮะโอ้โห พับ นี่ครับผมบอกแล้วว่ารถที่อยู่ในรายการเชื่อ X4 เนี่ย รถสวยปีใหม่ไมล์น้อย 253 กิโล โอแม่เจ้า นะครับผมบอกเลยอย่างนี้เนี่ยงมเข็มในมหาสมุทรได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก 5% ของรถทั้งหมด นะฮะที่จะเป็นรถสวยนะครับไมล์แท้ๆแบบนี้ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับต่อเลยนะครับต่อเลยนะฮะบานพับนะฮะไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะนี่ฮะดูด้านล่างต่อนะฮะไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะครับ เราไปดูที่ซีลกันต่อดีกว่านะครับซีลนะครับคุณจำได้ไหมซีลฝั่งนู้นไม่ได้ใหญ่มากประตูซ้ายฝั่งนู้นนะครับฝั่ง ขวาก็ฝาเลยฝั่งขวาก็ต้องมีเช่นเดียวกันผ่ากันไปเลยนะครับนี่นะตั้งแต่ยอดบนเลยนะฮะค่อยๆไปเลยนะฮะเห็นไหมฮะซีลไม่ได้ใหญ่มากดูซีลตรงนี้อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากเช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะค่อยๆไปกับผมนะครับนะฮะค่อยๆไปกับผมเลยนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ลงแมงล่างจำกันให้ดีๆนะฮะจำกันให้ดีๆนะฮะช้าๆผมไปช้าๆเลยจะต้องมีเกือบสุดประตูแบบนี้เลยนะครับ เอาแล้วครับเราไปที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับ ผ่าที่ห้องเครื่องกันต่อเดี๋ยวเราไปดูขุมพลัง 2,500 ซีซีนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ180 แรงม้ากับเจ้า SC ตัวท็อปเบาะมิกกี้เมาส์คันนี้กันเลยนะครับไปเลยนะฮะโอ้โหเปิดมานี่ ผมบอกเลยว่าเปิดมานี่เหมือนป้ายแดงนะครับเหมือนป้ายแดงนะฮะดูห้องเครื่องอะไรก็แล้วแต่อ้าวเราผ่ากันเลยนะมาถึงแล้วเราต้องผ่ากันเลยเอ้านี่ฮะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขใดๆเลยนะฮะดูน็อตตัวนี้นะฮะนี่นะไม่เคยแกะไม่เคยไขใดๆเลยเรามาดูซีลกันบ้างนะฮะนี่นะฮะ ซีลฝากระโปรงจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะจำกันไว้เลยนะครับใครที่อยากจะซื้อตัวนี้อยู่ไม่ต้องซื้อที่ผมได้นะฮะแต่ขอให้ดูคันนี้เป็นต้นแบบนะฮะให้ดูคันนี้เป็นต้นแบบไว้นะครับแวะนิดนึงนะฮะจะต้องมีสติ๊กเกอร์อยู่นะฮะ1จุดนะครับ2จุดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ นี่ฮะ โอเคนะฮะไปได้เลยนะครับ โอ้โหจะหาแบบนี้นี่ผมบอกกับเจ้า 20,000 กิโลนี่หายากมากๆนะเอาดูหัวน็อตเลยครับนี่เป็นไง ไม่มีการแกะนี่ซูมแทบน็อตจะขาดอยู่แล้วนะครับนี่โอ้โหนี่เป็นไงฮะ สุดยอดไหมครับ นี่ฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าน็อตไม่มีการแกะไม่มีการไขได้เลยมาน็อตแก้มต่อนะฮะโอ้โหเป็นไงฮะ น็อตแก้มต่อนี่ดูนะน็อตคาน นะครับ นะฮะไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะ ที่ไฟจะต้องมีสติ๊กเกอร์2อันนะครับนะฮะแล้วตรงนี้จะต้องมีสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ตรงแผงบังข้างหน้านะฮะนี่นะ2อันไฟนะฮะจะต้องมีสติ๊กเกอร์2อันนะฮะ นี่ดูนะฮะไม่เคยแกะไม่เคยไขใดๆนี่น็อตแก้มก็ไม่เคยแกะไม่เคยไขใดๆคุณเห็นรอยไขไหมไม่มีนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีเลยนะแล้วห้องเครื่องก็เหมือนป้ายแดงโอ้รถแบบนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่เอาไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับเอาไว้เป็นตัวอย่างได้เลยวันนี้นะครับกับเจ้านะฮะ โตโยต้านะครับAlphard SC ตัวท็อปนะรถครอบครัว ที่เป็นสุดยอดยอดนิยมในเมืองไทยแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ ออกห้างนะครับ นะออกห้างประมาณ3.6 ล้าน นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เหลือราคาเท่าไหร่กับเจ้าตัวท็อปแบบนี้นะครับวิ่ง 20,000 หลักร้อยกิโลแบบนี้สีเทาสีพิเศษแบบนี้หายากมากๆแบบนี้นะครับบอกเลยราคาฟังดีๆนะครับ 2,590,000 บาท ดอกเบี้ยของผมนะถูกที่สุดในประเทศไทย 2.79 นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 2 ล้าน 5 คุณดาวเพียง 90,000 บาทนะครับ โอ้โหผมบอกเลยไม่มีอะไรจะตอบโจทย์นะครับไม่มีอะไรจะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวได้เท่ากับเจ้าAlphardและ Vellfire อีกแล้วนะผมบอกเลยสุดยอดของรถแล้วนะครับแล้วเป็นรถที่ใช้งานได้จริง เราขับเองได้ภรรยาขับได้คนขับรถมีขับเราก็นั่งได้สุดยอดแล้วนะครับกับเจ้าคันนี้วันนี้ผมบอกเลยว่าในรายการเชื่อ เอ็ก สิ!รายการนี้มีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อยวันนี้ขออนุญาตสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ